ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ขออ้างอิงอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายปฏิบัติ ได้เป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมอำนวยผลดลบันดาล ให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย มั่นใจในคุณค่าที่พวกเราได้นำพา ในการประพฤติในการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี เชื่อว่าการปฏิบัตินี้จะนำให้เราเกิดความสุข ถึงที่สุดคือนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ในปัจจุบันนี้ให้มากที่สุด ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในหน้าที่การงานจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน น้อมถวายบุญกุศลนี้เป็นพระราชกุศล ถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดกาลนานด้วยเทอญ
สาธุ
เอาไมค์ให้หลวงพ่อเล็กหนึ่งหลวงพ่อได้นำ